โอ้ยตัวนั้น
ตัวเติบตัวนี้
นี่ตัวนี้ด้วยฮะ อ้ายตัวนี้อาลิฟก็ตายดูก่อนนะตาลิฟนะ
จับ
มา
ให้น้องไปก่อนนะ
โอเคเอาตัวนู้น
ลังๆด้วย
นี่ลิฟ นี่เดี๋ยวโอ้โหลิฟเออตัวนี้สุดยอดละเพื่อน เดี๋ยวได้ยกขึ้นมา อือหือ หน่วยพลิกไอ้พลิกแต่นี้ด้วย ไอ้ยะ อ่าหรือคอลิฟเอาเก็บไปกวด สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้พบกับผมสาโรจน์วิถีใต้เลยครับเด็กๆสองคนนะครับผม คนนี้ชื่อน้องอลิฟครับผม
สวัสดีครับ
ไอ้นายตาอะไรที่แล้วนะคนนี้นะด้วยคนนี้ น้องชู้ครับผม
ครับ
อ่าวันนี้เรามาโจรปากกัดกันนะครับผม ที่ชรัตนะตรงนี้นะไอ้ไอ้มาเลเลบรรยากาศก่อนนะครับ ตรงนี้ห่างจากบ้านผมพอประมาณสิบโลเท่าไหร่ <laughs> ไกลเลยไกลเลยอ่าเราก็ไปตรงนี้กันนะครับผมเดี๋ยวเอาเดี๋ยวให้เด็กๆป้ากันไปเลยเอาไปเลย ตรงนี้ก็ปัตตานีเราก็ ถึงฤดูกาล มารุซุ่มอยู่เลยนะครับ อ๋อไอ้เรบรรยากาศนะเรบรรยากาศ ที่มาทำดุนเลยนะครับ ฮะ ปกป้องแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆว่าปกป้องแล้ว อ่าพวกไงเลยบรรยากาศก่อนนะครับผมเนี่ยมาถึงสี่แยกสามแยกตรงนี้นะ หนูผมเอารถไปจอดไกลด้วยครับเพราะว่ามันไม่มีตีเลี้ยว ปกป้องแล้วจังหวะวะ เนี่ยตีถ้าว่าไม่ไม่ไกลกวนมากๆมันปอดพ่นแรงรัก ตรงร่ำวันนี้มันกัดโป่งแล้วเนี่ยปากกัดนี่ เนี่ยตีตีผมเคยลุกทิพย์นะครับว่า หลังจากฝนตกมาสามวันเนี่ยครับอาปลาหายนี่เดี๋ยวปกป้องปกไว้เลยวะ ปกป้องอะไรกันวะ ไม่ ไปเลยไปถึงปบเลยไอ้เหี้ยแล้วก็ นี่ นี่โอ้ ไอ้โป่งไปนั่นปากกิมมาวะ แต่ไม่น่าไม่ใหญ่ปากกิมนะ นี่นี่แต่ผู้ชมเห็นไหมแต่ที่ โอ้โป่งปากกัดนี่ เอาเลยลิบจับกับมือเลย อุ้ย เห็นไหม
ไม่แปล
เล่นแต่เดียวเลย
น่าเล่นได้เลยเดี๋ยว
นี่
ตัวที่เราก็ตก
ร้อนมันหมดก่อนเลย
ตกใจ ไม่รอดเร็ว
ไม่ร้อนแล้ววันนี้
ไม่รอดเร็ว
ไหนดิ อยู่ตรงไหน อะไรดิ
อืมข้าวว่างข้าว
อ่ามา บอกจริงเลย มันกับนี่แหละบอกว่าคนปัวเอ็นคนนะ
อะไรเนี่ย
นั่น นั่นเลย
ลูกปลา
ผมลูกปลาเห็นเลย
เอ้ยอ่างแดง ลิง
ตัวเมียนี่แต่ว่าเดี๋ยวนอกว่าตัวนัด อัน ไปเต้ อันนี้ โอ้หลอกกู ไม่ต้องแคบนะไม่ต้องแคบ เย็นเย็น
เงา มันฆ่าใช่
ยันปดเลย เอาไปจอนเตี๋ยววัวก่อน สู้เนาะนั่นเล่เล่เล่กวงเลยก่อน นี่นะ เอาไปไม้ไปนี่ สู่จอนได้ไหนก่อน
อันเล็กหวังยี่กิม
โอ้ยลิ่มแล้ว
หวังยี่กิม
ลิ่ม จอนอะไรตัวไหม
โอ้ย
โอ้น้ำท่วมนัดหนึ่งตรงนี้ น้ำลึกเลย
หมดเดินเดี๋ยวมาก็
ไม่
อ้าว
เอ๊ะ
กิน
กินกันแล้ว
มัน มันดูแน่
อืมโอ้
จับมือ
ไม่ตัวนี่คนแต่มันจับจับยาวไหม หาเขาหาเขา โอ้ย
ตกใจเลยเลยจับ
อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยว
บ้ามันเป็นไม่เยอะนะเรา
เออโอ้เต่า โอ้ย่าสวยนะตัวเล็กตัวเล็ก
ไอ้ปุ้ง
ตัวเล็กตัวเล็กเอาเลย อ่ารีบจัดการแล้วรีบเอา อืม อันนี้เอาน้ำกัน
อืม
อ๋อ อย่าเต้เป็นนันตีย้ายมือถึงกันนี่อันนี้เอาน้ำนูตีกันมากันเลยรับกันเลย ฮะ
อืม
กันลิบ
อ่ะอ่ะกวาดรุ่นกันแล้ว
ป้าไม่ปลื้อ ทุนเอาลง เอาใหญ่ทุนใหญ่ทุนตักเอา
อย่ารุ่นไปอย่ารุ่น
อ่ะรีบเอ้ย
เออดีด้วยกัน
เอ อ ทุนปอนแบบนี้นี่อยู่ ไอ้ดิ
โอ้ย
เป็นฟองอยู่เด็กเดียวนี่ ให้แบบนี้ อืม ปอน อาจารย์ในจำนาน รวดไปเลยแล้วเลย อืม โอ้ย ปากกาว่าไปดีกว่า จูน ปอนแล้วครับตื้อตาจู
วัดแล้วหลักโดแต่
เต็มจ้ะตื้อมา
หน้าโดแต่พันเลยแล้วอยู่นี่มันออกไม่ได้กันไหม
น่าอันตัวเดียวตอนไหนอ่ะ ไอ้ยะ
ปลาไอ้ตัว
อืมไอ้ตัวเดียว
ปลาวาบเลย
นั่นแหละขึ้นไปเจ้าหันนั่นแหละแต่ว่า อืม ดูปกโป้งแล้วเนาะ อืม เอารีบมา อู้ตัวต้องมาจากตัวนั้นแล้วกูได้ตัวแล้ว
มัน
ว่าแต่รู้ไหม
รถ
ให้ตัวก่อนนะ
อะไรรู้ได้
ให้ตัวก่อนตัวนี้โอ้ย
อ่ะเนี่ยก็เราอยู่
อุ้ย
ไอ้ตัวนี้
<laughs> ยะเนาะเดี๋ยวรีบก่อนตีละตัวลังกันนะ
แต่ ไปละ
โอ้ยตัวนั้น
ตัวตืบตัวนี้
นี่ตัวนี้ด้วยฮะ ตัวนี้อะไรก็ตายดูก่อนนะตายเรื่องนะ
จับ
มา
ให้น้องเดี๋ยวก่อน
โอเคเอาตัวนู้น
เดี๋ยวลังๆด้วย
เอา อุ้ยตัวนี้ ห้ามเกินพี่น้องเอ้ย
กัน
อ๋อ เอาน้ำรับเอาน้ำรับ อืมได้แล้วต้องตัว
มารุด
โอ้โห
โอ้ นาย
ตัวเมีย ออกมาอยู่ขู่กันเลย ปลามันอยู่ขู่กันเลย โอ้โหรีบเอ้ย เดี๋ยวไหม ถึงอือตัวตัวเมียเออเอามาเลยที่ ตัวเมียตัวเมีย เอาความเก็บตี ให้มันลอยน้ำมาก่อนนะ ดู เออเอา กดน้ำลงเออเอา อืม งานเลยไอ้ไอ้วัวมันนั่นแบบนั้นเนี่ย มันมันมันว่ายไปเองมันเนี่ย
โอ้มแต่รถเมียได้เกี่ยว
เกี่ยวเลยเหรอ
มันเมียเดี๋ยวแต่รถ
นี่เลย เอามา นี่เลยสักตัวที่ไม่ดูด้วย
ตัวเล็กเออได้เกี่ยว
โอ้โหจ้า โอ้โหเนี่ยตีเอามาเลย ทิป พาไปเลี้ยงสิอะ เล็ดด้วยนะ อืม เป็นเรื่องเป็นราวอะไรพี่น้องเอ้ย เป็นเรื่องเป็นราวดูได้ได้ตัวเมียเก็ตที่ที่ที่เกี้ยวเลย ตัวนั้นต้องปาไปทำปัน ขยายปันขยายปัน ห้าไม่อยากห้าไม่อยาก นี่แก่เจ็ดนาทีนี่ไปไป ปูได้ไปซ้ำเลยครับโอ้ไม่ ปูจ้องแต่ตัวเมียจ้องแต่ตัวเมียช่วยเถอะ โอ้เก็บเกี้ยวมากดเลยตัวเกี้ยวตัวเมีย ป้านอ่านิดหน่อย นี่
ผมว่านะไม่ปานะ
หน้าไม้ไม่เห็นเลยไม่หลอกคอเลย นี่คือกดตรงไหนดิ
ไม่นะป้า เก่งด้วยนะครับเดี๋ยว
ตกใจเร็ว
แต่ลองตักเลย หาเข้าไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ก็ไม่เร็วนะโดดเข้าไปเลย
อืม มัน
กลับมา
อืม
งานเลยนี่โอ
โอ้ย้
ย
โอ้ยยะโอ้ย
ผมไม่เลยนี่เล่นก็มา
โอ้ยลูกเขี้ยวหมดคดรู้ตัวนู้น นี่ลิบ นี่เดี๋ยวโอ้โหลิบเออตัวนี้สุดยอดละเพื่อน เดี๋ยวได้ยกขึ้นมา อือหือ หน่วยพลิกไอ้พลิกแต่นี้ด้วย ไอ้ยะ อ่าหรือคอลิบเอาเก็บไปกวด เอามา โอ้ยตรงนี้เนาะ โอ้โห เจ็บเกินเจ็บเกินเจ็บเกิน อือหือลาวตัวช่วยลาวเล็บไป เก็บ เอาเดี๋ยวเรา แต่รถก็ชนคิดนะ เดี๋ยวค่อยพบกันว่าเต็มกดตั้งแต่ได้ได้เราใจไปได้ทักประมาณทักยี่ที่มาที่ก่อนเดี๋ยวแล้วมาพบกันเดี๋ยว ไปครับ
เรียกเลย
เอาในหรอ
นั่นนะ
ตัวเยอะเลยที่ โอ้ยอ๋อยิงตรงนี้อืม
กิ่งไงนัดเลย
ไป
กิ่งไงนัดอยู่
โอ้ย โอ้ย อืมอ่าโอ้ย อ่าเกิน จู
เอา
โอ้โหอลิฟ ถึงกดแล้ว
ไม่
นั่นไง เห็นไหม ใส่กับมือเลย ไปเร็ว ขิงว่าลิ้มมั้ง ขิงลิ้มมั้ง หืม ขิงลิ้มมั้ง ช้าเลย แมว กิ่งลิ้ม
เก็บปากกัน
จริงเหรอ
นี่เอากินเหรอ
นั่นเนอะ
มัน
นะ
เก็บปากกันแต่เราดิ
โอ้ง งั้นนะครับเดียว โอ้ได้ไปเลยกัน เดี๋ยวที่ไปเลยกัน อืมอ๋อโอ้
โอ้ยตรงแรงตรงแรง
โอ้ย
แต่รู้ตรงแรงตรงนี้
อืมเปิดฮัท เปิดกลับ ถอย มาเร็วนี่เราได้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้โอ้
ตรงแดง
ตัวนี้อามขาด โอ้โห
ตรงน้ำนะ
โอ้ใจน้ำมาด้วยใจน้ำยาวด้วย อืมนี่เบอร์อืม
โอ้ลงไม่ได้
อืมมาอยู่นี่จ้า โอ้ยจริงนะลิ ปานออกมาตา โอ้ตัวแดงเนาะ
มัน
โอ้โห ปล่อยการ์ด อะไรดิ บุญชูจะได้อูยาว โอ้ย โอ้ยตัวนี้
เอามาแน่
โอ้
ฮะ ในกูตายเออเออนะเราลืมบอกเลยว่าไหนอันยัง
โอ้ สุดยอดเลยนะ
ไหนไหนดิ
ตัวเต้านัดดู
ไปตั้งไหนกูนู้เอาไป
ไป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 
ยังลุยแล้วไหน น่าลืมบอกเต้นไปว่ายังไหนอัน
อืมโอ้ตัวตัวจ้ะ โอ้โหตัวนี้
เดี๋ยวไปหน้าเก่งน้องก่อนนะ
ไปไปไปห้าเก่งก่อนใต้ชูอิด ใต้ชูใต้ชูลา
อ่า
ไหนที่ชูตรงนั้นเนาะ ยาเต็มใจอย่างนี้ ยาครบแล้ว ตัวนี้เหล็ก ตรงนี้ตีมาเลย อืม หลอกฮะ เกี่ยวตัวเกี่ยวป่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เละเละรีบก่อน หน่อยเร็วตัวเกี่ยวลงมา ก็ได้ไหมก็ได้ไหม <laughs> จะช่วยได้มา ไม่ได้ได้มา ฮะ เอา
ลูกกาหมูบน
ชูดเลยอะ
อยู่ดิ
เหนียวกันเลย
ที่ย้อนเดียว
เหนียวกันเลย
ที่ย้อนเดียว
เฮ้ย
อืม
โอ้ตัวเต้านู่น โอ้จับตีกันดิโอ้ตัวเต้าโอ้ยโอ้ห้างตัวนู้น อามเร่งโอ้แดง <laughs> ฮ่ารีบรีบตกใจดวงอ่ะด้วยละ ไปห้างดิ อ๋อห้างตัวอู้กว่าจัน อืม เอา ยังเอาดิ ยังเลย ยังน้ำเขาตายกกันตู้ก็ได้ยังน้ำก็ ยังก็ ไหนฮะไปไม่โอ้ อืม โอ้อะไรโอ้เขาตกตกเกี้ยวเกี้ยวไปโอ้เกมกว่าก็ยัง เกี้ยวเกี้ยวหมดกดก็มี
ไป
โอ้
ข้างนอกเนี่ยก็ไป
โอ้ของลิฟต์ตัวเอง อ้าย
โอ้เลย
อามเลยโอ้ย ก็เจอนี่ รามปันใกล้ไหมรามปัน
<laughs> เออ สามพันโอ้
รามปันกีบ
ใกล้อย่างไร
เออเดี๋ยวจูจู จูไปหน่อยรีบได้ก็เก็บเก็บกัน โอ้ยจริงเละ ตรงนี้เลยอ่ะ
มัน
โอ้โห
กิ่งกันแต่ไปไหม
เดี๋ยวก็รก็รอเดี๋ยวไปรวบรวม ก็ผมก็จับตัวเมียมาไล่ตัวเหมือนกันครับผมเดี๋ยวไอ้แจกกูกันตอนซี่ปันจับพอดีเลย นะ ประมาณวันตรงวันนี้ก่อนปีใหม่เดี๋ยวแจกแต่ก่อนว่าเป็นของขวัญปีใหม่อะไรกันนี่นั่นเนาะ ผ่านเลย ฮ่าฮ่า
เจ๊กเรากัน
ฮะ
เจ๊กเรากัน
เกี้ยนก็ไง
ก็เรา
ไปไปไปลงชื่อไว้แล้ว ก็ตารุดก็ตารุดนี่จะที่ท่านไม่ก็ตาไรนะครับเพราะว่าจะมีตัวเมียมา จะมีปลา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 คล้ายกันถ้าวะ นี่เราปลาตัวเมียนะครับผม ตัวเมียรักแฟนเปร่ง อ๋อได้ปลาคล้ายมาตัวกัน ลองเล่ลองเล่ปลาไปเลี้ยงเลยเป็นปลือนะเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนน้ำไหมเลย ว่าเป็นปลือ ว่าเดินซีซั่นเดียว บายนู้ ว้านี่มาถึงจับปลากระกัดแล้วก็มาเล่นน้ำมันแล้ว เลยจริง นี่มาเก๋ๆบ้านนั้นลิบเลยครับ อืมนี่คลองชลประทานพญาองค์ตรงนี้ ติดกัดอะไรวางนะลิบเบอร์
เตะร่วงลงไปเลยนะ
อืม อืม
เตะร่วงลงไปเลยนะ
มันตั้งแต่เหลือกตัวโป้ไว้ตัวโป้ตัวเมียไว้ตัวเมียโอ้ยเป็นกุ้งเลย
ปล่อยเมียไปเดี๋ยว
มัน
ไอ้ฟุ้ง ปูอย่างต้องดำตัว
ตัว โป้โอ้โห
ใจไม่ตัวเมีย ว้าว ตอนนี้อย่างปลาไหม
อืม
ว้าว
เอ้ก็มาชูครับเรามาเวียดนามกันแล้วนะครับ
มาว่าเพื่อนกับหมาว่าเพื่อนมาว่าเพื่อน
นี่ตัวเมียตัวเมียอ๋อเอาก็ลิฟก็ลิฟก็ลิฟ ก็ลิฟสวยดู ยานี่กองแต่รูกับก้อมุนชูแต่ดูใต้รูอย่างเดียวครับ อันนี้ตัวเมียนะครับเดี๋ยวไหวเจกตอนซี่ปันซับ จองกันไปเลยเดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมจะรวบรวมนะตอนซี่ปันซับกับคลิปนี้ไว้ป้าเจกในคลิป ซี่ปันซับกันนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้พวกเราก็ตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาโรจน์วิถีใต้